แรกก่อนนะครับ เวลาเราได้ออเดอร์ขึ้นมาแล้วสำหรับสไตล์การเทรดของผมนะครับ สมมุติว่าเราได้ออเดอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ กราฟเดินทางขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว เราเก็บกำไรบางส่วนบางส่วนบางส่วนไปหมดแล้วนะครับ เก็บกำไรบางส่วนบางส่วนไปหมดแล้ว โอเค เช่น ตรงนี้ไปแล้ว 500 800 ขึ้นมา1,100 hedge การ hedging จะต้องพัน up เท่านั้นนะครับพัน up เท่านั้นถึงจะดี แล้วต้องโซนที่จะ hedge เนี่ยคือโซนที่มันจะมีโอกาสดันราคาลง จะดันราคาลงหรือสวนทางกับที่เรามีไม้นะครับ โอเค ผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ สมมุติว่าเราได้มา1หลอตนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เราได้มา1หลอตระหว่างทางเราปิดปิดปิด เราเหลือ 0.2 นะครับ เราเหลือ 0.2 ก็คือปิดไปแล้ว 80% นะครับ เราเหลือไม้ออเดอร์อยู่ 0.2 พอขึ้นมาโซนแถวนี้ครับ เรากดไม้ sell นะครับ เรากดไม้แดงเลย 1 ก็คือเปิดเท่ากับตัวเดิม 0.2 ไม้นี้จะไว้สำหรับการล็อกออเดอร์นี้ โอเคไหมครับ แต่ต้องมั่นใจนะครับว่าโซนนี้มีปฏิกิริยาแน่นอนอ่ะนะครับ และถ้าจะพี่จะเปิดไม้อื่น พี่ก็เปิดไม้อื่นแล้วแต่พี่ โอเค เปิดไม้อื่นแล้วแต่พี่เลย พี่จะเปิดล็อกไม้ไหนก็แล้วแต่พี่เลย พี่ก็เปิดไว้ เปิดเพิ่มหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ชุดนี้ต้องมี สมมติว่าพี่จะเปิด 0.5 อีกไม้หนึ่งอ่ะ ไม้นั้นแปลว่าเป็นไม้ทำกำไร ไม้ล็อก ไม้อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คือไม้ล่าง ชุดนี้คือไม้ล่างที่ buy ขึ้นมา อันนี้คือ buy ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ sell ลงมา นี่คือ sell ลงมา แปลว่ามันจะล็อกกำไรกันอยู่ มันจะล็อกกันอยู่แบบนี้ เม็ดนี้จะไม่หายไป โอเค พอมันเปิดปุ๊บมันจะล็อกเลย จินตนาการเหมือนตอนที่พี่ hedging แดงไว้สมัยก่อนนะครับ ที่ผมเคยเป็น คือพอร์ตมันจะแตกก็เลยล็อกไว้ ก็คือเราสวนทางเช่น แทนที่ตอนเนี้ยเราเปิดหน้า buy ใช่ไหม แต่พี่ดันมีหน้า sell อยู่ข้างล่าง แล้วพอมันกราฟมันเด้งขึ้นไปเรื่อย พอร์ตมันกำลังจะแตก แล้วเราก็ล็อกไว้แบบนี้ เปิดหน้า buy ตามขึ้นไป แล้วไอ้ที่มันขาดทุนมันก็จะโดนล็อกไว้แบบนั้นนะอารมณ์เดียวกันแต่เรากลับด้านเป็นการล็อกฟ้า เป็นล็อกฟ้ามันก็จะล็อกฟ้าไว้แบบนั้นเราถูกด้านทั้งสองด้านแล้วล็อกฟ้าไว้แบบนั้น โอเคไหมครับ มันก็จะเป็นการว่าตรงนี้จะล็อกแล้วพี่จะเปิดเพิ่มหรืออะไร นั่นคือความเสี่ยงใหม่ที่เกิดขึ้น แต่ความเสี่ยงนี้จะไม่มี โอเค ความเสี่ยงนี้จะไม่มี แต่พอเรากราฟมันขึ้นไปแล้วนะครับ กราฟสมมติว่ากราฟมันขึ้นไปเถอะโดนโซนเรียบร้อย แล้วกราฟมันลงมาพี่เปิด 0.2 มา ผมจะไม่พูดไม้เติมของพี่หรือไม้ที่พี่จะเทรดในอีกครั้งหนึ่งของพี่สมมติมาของแบบนี้นะครับ สิ่งที่พี่ต้องทำคือพี่เปิดออเดอร์โป๊ะอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมครับ แล้วพอกราฟเราจะมีจุดยอม จุดยอมอยู่ด้านบน ตอนแรกจุดยอมจะมีความเสี่ยงแบบนี้ ถ้าผิดทาง ถ้าพี่เลือกจุดที่จะ hedging ผิด พี่จะโดนเสีย 300 จุดไปฟรีๆ 300 จุดนี้จะโดนหักไปกับสำหรับไม้ที่ hedge นะครับ มันจะโดนหักสมมติว่าขึ้นมา1,000พี่ก็จะเหลือแค่ 700 เพราะมันโดนหักลบออกไป แต่ถ้าสมมติว่าถูกทาง กดไม้แดงลงมาแล้วพี่ลงมาล็อกข้างล่างแบบนี้ได้แบบนี้พี่จะไม่มีทางเสียแล้วนะครับ แบบนี้พี่จะไม่มีทางเสียแล้วก็มีโอกาสคือ เด้งลงมาแล้วเด้งขึ้นไปกินหน้าทุนขึ้นต่อไหมหรือตอกแตกตอกแตกตอกแตกแล้วลงอันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องว่าถ้าขึ้นมาเคลียร์แล้วลงก็อาจจะ โดนเคลียร์หน้าทุนไปก่อนแล้วค่อยลง โอเคฉะนั้นการที่เขาจะกันหน้าทุนชุดนี้ไม่ใช่ว่าปั๊บมันลงมา300พี่กันเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พี่ต้องให้เขาเกิด high เกิด low ก่อนแล้วลงมาหลุด low อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพี่ค่อยกัน ไม่ใช่มันลงพรวดมาปุ๊บพี่กันเลย ลงพรวดมาเสร็จปุ๊บเขาต้องเด้งอยู่ดีแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นไปเคลียร์พี่แล้วเขาลงอันเนี้ยพี่แปลว่าพี่กันหน้าทุนเร็วเกินไปอันนี้ก็วิเคราะห์ได้แบบนั้นนะครับถ้าแบบนี้เสร็จปุ๊บไม้ออเดอร์ชุดนี้ก็จะโดนล็อกไว้อย่างเงี้ยลงมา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 ไอ้ไม้ที่เปิดเพิ่มก็จะทำลำไยไปสุดท้ายมันหลุดลงไปด้านล่าง ไม้ sell หลุดลงไปด้านล่าง ออเดอร์นี้ที่เรากันกำไรไว้เหมือนกันกันกำไรไว้ไอ้กันหน้าทุนไว้แบบนี้มันก็จะโดนเคลียร์และสุดท้ายกราฟลงไปด้านล่างต่อ กราฟลงไปด้านล่างต่อก็จะได้ไม้ sell ที่เป็นลำไย จากที่มันทุบลงมาแบบนี้ ได้ถือต่อได้ถือต่อ นั่นเองนะครับอันนี้คือให้เห็นภาพก่อนว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นถ้าในส่วนของการ hedging นะครับ นี่คือวิธีการหนึ่งวิธีการนะครับเทรดปกติให้ได้ก่อนแต่ผมทำไมถึงต้องสอนเพราะว่าให้รู้ว่ามันมีวิธีการนี้ ค่อยๆฝึก การ hedging ค่อยๆฝึกเพราะมันต้องขับสลับหัวไปสลับหัวมาเหมือนปิดเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เปิดปิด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 อยู่อย่างเงี้ยมันต้องกลับหัวเร็วมันต้องกลับหัวค่อนข้างเร็วพอสมควรฉะนั้น ใจเย็นๆพอจะเทรดด้วยรูปแบบของการ hedging จำเป็นจะต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง นะครับนี่คือเรื่องของการ hedging นะครับ ในกรณีที่แบบว่าต้องเป็นพันๆจุดที่คุณทำลำไยได้แล้วแล้วถือขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่า300ละ hedge ไว้300ละ hedge ไว้นะครับ